สวัสดีค่ะ ทางบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีๆนะคะ ทางเราก็มีบริการจัดส่งแม่บ้านเช่นเคยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ก็คือ จะเป็นการส่งแม่บ้านงานคู่นะคะ แล้วก็จะไปงานวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเขานะคะ ว่าได้งานที่ไหนกันเอ่ย อันนี้ได้งานที่ไหนคะ
สมุทรปราการค่ะ
เป็นงานอะไรเอ่ย
งานแม่บ้านค่ะ
แล้วมาสมัครงานนานไหม
เพิ่งมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ
อ่าเมื่อวานก็ได้วันนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือเขาเพิ่งมาสมัครงานเมื่อวานแล้วก็ได้งานวันนี้เลยและอีกอย่างเขาก็มีประสบการณ์แม่บ้านมาโดยตรงก็เลยได้งานเร็วสำหรับนายจ้างท่านไหนที่อยากได้เอ่อแรงงานไม่ว่าจะเป็นพวกแม่บ้านพี่เลี้ยงคนดูแลผู้สูงอายุหรือแม้แต่แรงงานกรรมกรอื่นๆนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาที่เพจแม่บ้านดีๆได้เลยนะคะ ทางบริษัทของเรามีคนงานพร้อมจัดส่งเลยนะคะ และสำหรับคนงานท่านไหน อยากจะสมัครงานก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
แทบไม่ไหว ผู้ใหญ่ที่บ้านก็ต้องดูแลให้ดี ไม่ต้องห่วงเลยเราคัดคนอย่างดี มีใจมีฝีมือ ดูแลได้ทัน